ขับมาอีกแล้วโอ้ยผู้เอาเอาแล้วรอบสองรอบสอง
มันบ่ถูกเด้ข่อยว่ามันบ่ถูกเด้
มันว่าหาจังหวะดีๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับช่องกูกันจะมีชะเงี้ยว
วันนี้
วันนี้น้องกูเกิลดีมาก ขับงัวหายเบิดออกลูก
ทับวัว วัวน้องกูเกิลเป็นหยังกับบ่รู้สงสัยมันสิขึ้นมัน เออสามรอบที่สามแล้วอืมอืมน้องเปิ้นสิพาไปชมวัวแล้วสิเอาวัวตัวผู้มาลองเบิ่งว่ามันสิมักบ่อืม
ถ้าว่ามากนี่ลิง
หือ
วิ่งวิ่งวิ่งอีกเนี่ยวิ่งเป็น
โอ้ถ้าถ้าบ่มักนี่วัวมันสิวิ่งหนี
วงเป็นวงกลมเหมือนหน้าเลย
โอ้อันนี้รอบสามเนาะอืมโอ้ไม่น่าเชื่อหลายรอบคักอีตัวนี้หลายรอบอีหลีเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งงัวเกี่ยวผ้าราศีกันนะจ๊ะไปกันเลยคะไปค่ะกำลังสิเอาวัวไปหาตัวผู้ค่ะนี่อยู่ใกล้ๆคอกใกล้กันอืมคนตัวผู้นี่ตัวแม่อีตัวนี้ทับสามรอบแล้วค่ะหุ่นหุ่นหุ่น
จู่
แม่ย่างไปพุ่นละแม
หุ่นไปแล้วหุ่น่
เจ้าละเบิ่ง
อืมเกินดูบ่กูเกิล
เกินมาแล้วเกินมาดู
มาอืมทรงดีค่ะจ้ะโอ้เปลี่ยนมุมค่ะตรงนั้นของไม่ดีโพดเออโอ้ยอีตัวนี้บาซินพอพันบาซินผสมบามันวัวลูกผสมตัวใหญ่บ่นายฮะใหญ่บ่
ไง
มันผูใหญ่บ่
มันสูงมันใหญ่
มันสูงใหญ่
มันอ้วนมันบักอย่างค่ะงัวตัวนี้
งัวจักปีก็
งัวจักปีก็พ่อใหญ่
งัวสองปีก็ใหญ่อยู่เด้เนาะ
เนาะ
มันบ่ทันเต็มปานใดซ้ำเนาะกำลังเป็นหนุ่ม
อืม
มาอีกแล้วโอ้ยผู้เอาเอาแล้วรอบสองรอบสอง
มันบ่ถึกเด้ข่อยว่ามันบ่ถึกเด้
มันว่าหาจังหวะดีๆบ่ทั้ง
บ่อีตัวแม่มันแล่นหน
แม่มันแลนีแม่
มันต้องอยู่ตรงๆโลด ในหมู่บ้าน
แล้วตัวผู้มันใจเย็น
เออ
ใจดี
มันหูหูเจ้าของอยู่ดอก
นั่นตัวแม่หนีเพิ่นโอ้นั่นเหี่ยวแตกแล้ว
แจงนี่แหละมันรอบนี้แหละ
อืม
ย่านแต่แม่นี้
อืมเพิ่น
เออขันไว้คือเสาพ่อใหญ่ปิงอ่ะ
อืมเสร็จเลยเสร็จเลยบัดนี้
เออเขาแล้วบัดนี้ได้แล้วพอแล้วจบ จบแล้ว เขาเขาจบแล้วจบแล้วจบ
เขา
ว่ามันได้ผลอยู่
หมานแน่อีสามรอบ <laughs> อ่า
มดลูกมันเย็นแล้วมัน มันเย็นแล้วมดลูกมันหด
เอออีสามรอบมึงได้
แม่
อันนี้บาซิน
ไอ้แม่ครับแม่ครับอยู่เพิ่งใส่เพิ่มหนึ่งก่อน
ครับ นี่บาซินผสมบามันนี่พอพันนะคะอ่าเรียบร้อยแล้วผุนมันกลับขึ้นกลับบ้านแล้วผุนมันกลับบ้านแล้วเข้าบ้านเข้าช่อง อ่า ขึ้นแต่เมื่อคืนนี่ห้านคอกเมดจ้ะอืมนี่ค่ะ
แม่แม่บอกว่าง้อขยะหอนนะ
นี่ค่ะนี่นี่ตัวงัวผูเพิ่นอยู่ใกล้ๆนี่อยู่ตรงข้ามกันนี่ค่ะอืม
แม่ครับ แม่ครับ แม่
ไปดูอยู่คอก ได้อยู่มั้ง รอบที่สามค่ะ อีหนูเงินเฮานี่รอบที่สาม ให้มันหมานเด้อ ออกลูกออกหยังดกดก อืม อ่ะสำหรับวันนี้พอยังลูก โอ
พอ้แล้วสำหรับวันนี้ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งในการทำคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะคะ